กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ กิจกรรมคุกกิ้งไข่พระอาทิตย์ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนวัดปรีดารามณีสิริวัล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ผู้สอนคุณครูอภิญญากรขุนวิเศษ คุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนวัดปรีดารามณีสิริวัล สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ ก่อนที่เราจะเรียนเรามาร้องเพลงทักทายกันดีกว่าค่ะเด็กๆ สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ครูเป็ดก็มีคลิปน้องเป็ดอินดี้กับ7วิธีกินผัก ทำไมน้องเป็ดถึงไม่ชอบกินผัก และทำยังไงให้น้องเป็ดอินดี้ชอบกินผัก เดี๋ยวเรามาชมคลิปเลยค่ะเด็กๆ
กับ7วิธีกินผักให้อร่อย น้องเป็ดอินดี้เป็นเด็กแก้มป่อง หน้าตาน่ารัก กินเก่ง กินได้ทั้งเนื้อ นม ไข่ ปลา แต่ว่าน้องเป็ดไม่ชอบกินผัก เจอทีไรเป็นต้องหน้าเบ้ ถ้าไม่เขี่ยผักไว้ข้างๆจาน ก็จะปล่อยไว้อย่างนั้นไม่ยอมแตะ คุณแม่เองก็กลุ้มใจที่น้องเป็ดไม่ชอบกินผัก แม้จะพยายามบอกให้น้องเป็ดกินผักทุกมื้อ แต่น้องเป็ดก็เอาแต่เขี่ยผักออกอย่างนี้ทุกวัน คุณแม่ก็คะยั้นคะยอให้น้องเป็ดกินผัก ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
น้องเป็ด กินผักสิคะ ไม่กินผักจะไม่โต ร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ
ไม่เอา น้องเป็ดไม่อยากกินผัก ผักมันเหม็น ขมด้วย
น้องเป็ดทำท่าจะร้องไห้ แล้วก็โวยวายไม่ยอมกินผักอยู่ดี คุณแม่กลุ้มใจจึงโทรไปปรึกษาคุณยาย เพราะคุณแม่รู้ว่าคุณยายชอบกินผักมากกว่าเนื้อ สามารถกินผักได้ทุกชนิด
คุณยายทำยังไงถึงได้ชอบกินผักคะ ช่วยบอกหน่อย น้องเป็ดไม่ยอมกินผักเลยค่ะ
เด็กๆเขาจะมีประสาทรับรสที่เร็วและละเอียดอ่อนกว่าผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องค่อยๆให้เขาปรับตัว ต้องให้เขาชินกับรสชาติก่อน แล้วก็ต้องกินให้ดูเป็นตัวอย่างด้วย แต่ถ้าน้องเป็ดไม่ยอมกินผักจริงๆ ยายก็มีวิธีทำให้น้องเป็ดค่อยๆชอบกินผักได้ อาจใช้เวลานาน แต่ก็ดีกว่าที่น้องเป็ดจะโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ชอบกินผักเลย
จากการปรึกษากับคุณยาย คุณแม่จึงได้เคล็ดลับการทำให้ลูกยอมกินผักมาหลายข้อ คุณแม่ตกลงใจว่าจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย เมื่อถึงเวลาอาหารเย็น น้องเป็ดเดินอย่างอิดออดมาที่หน้าโต๊ะทานอาหาร แต่วันนี้แปลกจัง ไม่เห็นมีผักเลย มีแต่ของโปรดของน้องเป็ด ทั้งไข่ เนื้อ แล้วก็ของทอด
วันนี้เราไม่ต้องกินผักใช่ไหมคะ เย้ ดีจังเลย น้องเป็ดไม่ชอบกินผัก
น้องเป็ดเห็นข้าวเย็นวันนี้ไม่มีผักสักชิ้นก็ดีใจ คุณแม่ไม่ได้ตอบคำถามของน้องเป็ด เพียงแต่ตักอาหารให้น้องเป็ดเท่านั้น เมื่อเห็นคุณแม่ไม่ตอบ น้องเป็ดก็เข้าใจว่ามื้อนี้ไม่มีผัก จึงตักทุกอย่างกิน เพราะไม่เห็นว่ามีผัก มื้อนี้น้องเป็ดจึงกินข้าวอย่างมีความสุข ไม่ต้องเขี่ยอาหาร คุณแม่ยิ้มยิ้มเมื่อเห็นว่าน้องเป็ดไม่รู้ว่าของทอดนั้นคือผักทอด จึงกินจนหมดจาน กินเยอะกว่ากินเนื้อเสียอีก หลังทานข้าวเย็น คุณแม่เดินมาถามน้องเป็ดหลังจากการเก็บโต๊ะเรียบร้อยแล้ว
น้องเป็ดจ๊ะ กับข้าววันนี้อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ไม่มีผัก น้องเป็ดเลยกินได้เยอะ คุณแม่ทำแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ
กับข้าววันนี้มีผักด้วยนะ แต่น้องเป็ดไม่รู้หรอก เพราะแม่ดัดแปลงให้แล้ว อร่อยใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ อร่อยมากเลย
เห็นไหม ว่าน้องเป็ดเองก็กินผักได้เหมือนกัน แม่เองก็ไม่ได้อยากให้หนูกินของไม่อร่อยหรอกนะ แต่แม่อยากให้หนูกิน เพราะผักทำให้ร่างกายแข็งแรง สดใส แม่จะดัดแปลงให้ แต่น้องเป็ดก็ต้องช่วยแม่ด้วยการกินเยอะๆนะจ๊ะ
ค่ะ น้องเป็ดจะพยายาม
คุณแม่รู้แล้วว่าเคล็ดลับของคุณยายได้ผล จึงใช้วิธีอื่นๆสลับกันไปมา เพื่อไม่ให้น้องเป็ดเกิดความเบื่อ และทำให้ได้สารอาหารจากผักได้อย่างหลากหลายด้วย เพราะไม่ใช่ว่าผักทุกชนิดจะนำไปทอดได้ ซึ่งเคล็ดลับทั้ง 7 ข้อที่คุณแม่ใช้มีดังนี้ ข้อ 1 ชุบแป้งทอด เพราะว่าผักมักจะมีรสชาติไม่อร่อย การนำผักไปชุบแป้งทอดบางๆ จะทำให้ลูกยอมกินผักได้ ข้อ 2 ผสมกับอาหารอื่นๆ นำผักไปผสมกับอาหารอื่นๆ เพื่อให้กลิ่นเขียวๆของผักหายไป และมีรสชาติที่อ่อนลง เพราะมีรสของเนื้อหรือไข่เพิ่มขึ้นมา เช่น ไข่เจียวใส่ผักโขม กะหล่ำปลียัดไส้หมู ข้าวต้มกุ้งใส่ผัก หรือลูกชิ้นหมูยัดไส้แครอท ข้อ 3 ทำแกงจืด แม้ว่าแกงจืดจะมีสารอาหารน้อยกว่ากินผักจริงๆ แต่ก็สามารถทำให้ลูกค่อยๆปรับตัวกับรสชาติของผักได้ ข้อ 4 ใส่ซอสหรือน้ำจิ้ม ถ้าเด็กๆไม่ชอบรสชาติของผัก หรือผักมีรสชาติขม ให้เลือกน้ำจิ้มหรือซอสที่เด็กชอบไว้จิ้มกินคู่กัน รสชาติของน้ำจิ้มจะช่วยกลบรสขมของผัก ทำให้เด็กสามารถกินได้อย่างอร่อย ข้อ 5 หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ บางครั้งคุณแม่ก็จะหั่นผักให้มีขนาดเล็กๆ เพื่อให้ทานได้ง่าย เพราะว่าผักบางอย่างมีความเหนียว เมื่อหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จะทานได้ง่ายขึ้น ข้อ 6 พยายามให้กินทีละน้อย แล้วค่อยเพิ่มปริมาณ เพราะว่าผักมีรสชาติขม การทำให้เด็กชินกับกลิ่นและรสชาติของผักคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ตอนแรกๆก็พยายามให้เด็กกินทีละน้อย เมื่อเด็กสามารถรับปริมาณนั้นได้แล้วก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณให้มากขึ้น ข้อ 7 ให้เด็กมีส่วนร่วมในการทำอาหาร สร้างความสนุกสนานในการกินผักแก่เด็ก ให้เริ่มตั้งแต่การเลือกผักที่จะกิน ช่วยกันนำไปทำเป็นอาหาร หรือใช้ความคิดสร้างสรรค์ทำเป็นเกมก็ได้ เด็กจะได้ตั้งตารอกินผัก และรู้สึกภูมิใจที่ตัวเองมีส่วนร่วมในการทำอาหารครั้งนี้ เมื่อก่อนน้องเป็ดทานแต่ผักที่มีรสอ่อนๆกินง่าย หลังจากที่คุณแม่ใช้เคล็ดลับช่วยให้เด็กชอบกินผักทั้ง 7 ข้อนี้ ก็ทำให้น้องเป็ดกินผักได้เยอะขึ้น ตอนนี้น้องเป็ดสามารถกินได้ทั้งผักบุ้ง ผักกาด กะหล่ำปลี ผักคะน้า และอื่นๆอีกมากมาย ร่างกายแข็งแรงขึ้นมาก เติบโตอย่างสดใสร่าเริง น้องๆคนไหนที่กินผักยาก ก็ลองให้คุณแม่ช่วยทำตามเคล็ดลับทั้ง 7 ข้อนี้นะคะ กินผักเยอะๆ ร่างกายแข็งแรง สุขภาพดี มากินผักเยอะๆกันเถอะค่ะ
สวัสดีจ้า นี่น้องเป็ดอินดี้เอง นิทานหนูเป็ดอินดี้สนุกไหมเอ่ย
หน่วยอาหารดีมีประโยชน์ครูเป็ดก็มีขั้นตอนการทำไข่พระอาทิตย์มาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆอยากชมอยากฟังยังคะ ถ้าอยากชมอยากฟังเชิญติดตามได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ วันนี้ครูเป็ดก็จะมาทำไข่พระอาทิตย์กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมที่ใช้ในวันนี้ ส่วนผสมแรกคือข้าวสวยนะคะ ข้าวที่เด็กๆหุงสุกอยู่ที่บ้าน แล้วก็มี ไข่ไก่นะคะ ถ้าบ้านเด็กๆมีไข่เป็ดก็ใช้ได้นะคะ ถ้าคนไหนมีไข่ไก่ก็ใช้ไข่ไก่นะคะ ต่อมา ผักชนิดต่างๆที่เด็กๆชอบทาน แล้วก็ซอสปรุงรส น้ำมันพืชนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย ขั้นตอนที่1ใช้ข้าวสวยลงไปนะคะ เราข้าวสวยลงไปในข้าวก่อนเอาที่เด็กๆพอรับประทานก่อนนะคะ อันนี้ครูเป็ดใช้ประมาณสักครึ่ง 2-3 ช้อนนะคะ กับปริมาณไข่ไก่ อันนี้เราก็ตอก เดี๋ยวเราจะตอกไข่ไก่ไปนะคะ วันนี้ครูเป็ดจะใช้ไข่ไก่2ฟองนะคะ เดี๋ยวเราจะตอกไข่ไก่ลงไป อันนี้เด็กๆก็ทำร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไป2ฟอง ฟองที่1แล้วนะคะ ต่อมาฟองที่2ไข่ไก่2ฟองและเราจะใส่อะไรลงไป ใส่ผัก ผักที่เราใส่ลงไปก็เลือกที่เด็กๆชอบนะคะ เราไปทำความสะอาดก่อน หลังจากนั้นครูเป็ดก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วเด็กเราก็จะใส่ผักที่เราหั่นไปแล้วนะคะ ใส่ให้หมดเลย ใส่ให้หมด หลังจากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราก็จะ คนส่วนผสม สีหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เด็กๆ หลังจากนี้เราก็จะเปิดกระทะนะคะ แล้วก็เทน้ำมัน เปิดไฟ เทน้ำมันก่อน เทน้ำมันลงไปนะคะ เอาพอประมาณ หลังจากนี้เราก็เปิดไฟไว้นะคะ เปิดไฟรอให้กระทะร้อน เราจะใส่ไข่ กับข้าวที่เราผสม เราจะทำเป็นไข่ พระอาทิตย์กันนะคะ ข้าวไข่พระอาทิตย์ ทรงเครื่องวันนี้เราจะดัดแปลงหน่อยเพราะเราจะใส่ผักลงไปเพื่อเพิ่มวิตามินแล้วก็แร่ธาตุให้กับเด็กๆนะคะให้ครบอาหารหลัก5หมู่นะคะเด็กๆอันนี้กระทะร้อนยังเดี๋ยวรอกระทะร้อนก่อนนะคะ อันนี้เราก็จะกลับด้านหนึ่งแล้วนะคะอันนี้ใกล้สุกแล้ว อันนี้สุกแล้วเดี๋ยวเราจะมาตักลงในจานกันนะคะ อันนี้ก็คือไข่เจียวพระอาทิตย์นะคะไข่พระอาทิตย์ที่เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันนะคะให้เป็นรูปพระอาทิตย์กันนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลงานที่สำเร็จค่ะ ไข่พระอาทิตย์ก็เสร็จแล้วนะคะดูรูปร่างหน้าตากันนะคะอันนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่ารสชาติเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนอกจากทานไข่เจียวพระอาทิตย์แล้ว เราก็อย่าลืมทานนมโรงเรียนควบคู่ไปด้วยนะคะถ้ามีผักผลไม้มีส้มหรือมีแตงโมมีฝรั่งก็อย่าลืมทานผักด้วยนะคะจะได้ครบอาหารหลัก5หมู่และก็ทำให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรงวันนี้ก็หมดเวลาของครูเป็ดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทานไข่พระอาทิตย์กันเถอะบ๊ายบาย